สลามอะลัยกุมค่ะทุกคน <laughs> วันนี้เป็นวันแรกของการ ขายมาม่าเผ็ดมาม่าเผ็ดเกาหลีห่อไข่ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ ตอนแรกก็ไม่คิดจะลงทุนแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าทุกวันนี้ก็มันก็อยู่ตัวตามประสาแล้วเนาะ มันก็อยู่ได้แล้วอะ่ะ ก็คือเราก็มีงานที่แบบมันมั่นคงแล้ว แต่มันก็คือรายได้มันก็ไม่ได้เต็มร้อยเนาะ แต่ในความคิดของยุ้ยอะ คือถ้าเราไม่สร้างตอนนี้เราไม่รู้จักแบบพัฒนาตัวเองตอนนี้แล้วเราจะไปพัฒนาตัวเองเมื่อไหร่ไง ก็เลยตัดสินใจว่า เออเนาะโอเค จะเริ่มแล้วก็คือตัดสินใจเริ่มเลยก็คือเริ่มทำลงทุนทำลงทุนอะไรนู่นเนาะตอนนี้คือแบบเอาจริงๆยุ้ยก็ลงทุนเริ่มจากศูนย์เนาะก็ทำไปทำมาก็เรียนรู้ไปทดลองสูตร แต่ว่ามาม่าเผ็ดเกาหลีห่อไข่ของยุ้ยอะมันจะมีจุดเด่นที่น้ำซอส เพราะว่าน้ำซอสอะยุ้ยเอามาปรุง กว่าจะได้แบบเราก็ไม่ได้แบบเรียนแบบอะไรขนาดนั้นเนาะเราก็คือของเราจะมีจุดเด่นแค่น้ำซอสก็คือลูกค้า ก็ นั่นแหละมันก็จะชูขึ้นมาเนาะเพราะมาม่ามันอย่างเดียวมันก็จะออกหวาน แต่น้ำซอสของยุ้ยจะออกรสเค็มเปรี้ยว แล้วก็จะล่อเผ็ด เพราะว่าความชอบของลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะนี่ไงน้ำซอสของยุ้ยจะเด็ดที่น้ำซอสตรงนี้ ใครที่อยากลองชิมนะ มาลองกันได้นะทุกคนมาลองกันได้ ร้านยุ้ยอยู่ที่ตั้งสาขายี่งอนะคะ อยู่หน้าวัดยี่งอสาขาแรกเลยสาขายี่งออยู่หน้าวัดยี่งอนะคะ ถ้า อัลเลาะห์ให้ได้ดิบให้แบบ สาขายี่งอผ่านอะไรผ่านเนาะก็จะมีสาขาต่อไป แล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะว่าช่วยกันด้วยเนาะช่วยแบบช่วยมาอุดหนุน ถ้าใครอยู่ในเขตในอำเภอยี่งอ หรือว่าอยู่นาราผ่านมาทางอำเภอยี่งอ ก็ฝากมาอุดหนุนกันได้นะคะ ลองมาชิมกันได้นะคะ ของยุ้ยก็มีพิเศษท็อปปิ้งให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ลูกค้าอยากใส่อะไรลงไปในมาม่าก็เลือกได้ เอาที่แบบอยากกินอะไรแบบไหนก็เลือกได้ คือยุ้ยต้องการทำให้แบบว่าต้องการแบบว่าถ้าทำแล้วก็อยากให้ลูกค้ามีทางเลือกเยอะแยะเนาะ บางคนก็อยากกินแต่มาม่าเปล่าๆห่อไข่ธรรมดา หรือว่าบางคนก็อยากกินแบบ มีท็อปปิ้งก็ได้ แล้วก็บางคนก็คือแบบไม่อยากห่อไข่อยากจะเป็นคุกแล้วก็แยกไข่แยกกับก็ได้เหมือนกันยุ้ยก็มีทางเลือกให้ลูกค้าหลายแบบหลายสไตล์ ก็ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะวันแรกทุลักทุเลนิดนึง แต่ก็ผ่านไปด้วยดี วันนี้ก็ เป็นที่นิยมของลูกค้าระดับหนึ่ง โอเค อัลฮัมดุลิลละห์มากๆ ก็ขอให้ มีลูกค้าเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้ริสกีเพิ่มพูนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนถูกใจทุกคนเม้นต์กันมาได้นะ ถูกใจไม่ถูกใจก็เม้นต์กันมาได้นะจ๊ะ